ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องกานต์ แสงทองมีเดีย Channel ครับ วันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ แสงทองฟาร์มแพะนมอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับ บ้านไอฟาร์มแพะครับ บอร้อย บอเลือดสูง พ่อพันธุ์แม่พันธุ์สายพันธุ์ดี นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ บ้านไอฟาร์มแพะอำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง ครับ สี่ หนึ่ง แปด แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ นะครับสำหรับบอร้อยกับบ้านไอฟาร์มแพะนะครับ แสงทองฟาร์มแพะนมอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับสำหรับแพะนมแพะบอร้อย แล้วก็แพะบอเลือดสูงนะครับ แสงทองฟาร์มแพะนม แล้วก็ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับ วันนี้เพื่อนๆที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ เพื่อนๆที่ติดตามข่าว เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจและก็ติดตามผลงานของเรานะครับ เป็นประจำทุกวัน แล้วก็ให้กำลังใจทั้งในเรื่องของข่าวนะครับ ติดตามข่าวให้เรา แล้วก็ทั้งแจ้งข่าวสารต่างๆมาให้เราได้รับทราบนะครับ ในพื้นที่จังหวัดต่างๆ ก็ตามที่ท่านได้นำเรียนให้กับเราได้รับทราบนะครับ ทีมงานของเราก็ได้มาแจ้งให้กับเพื่อนๆ พี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงแพะได้มีโอกาสได้ติดตามข่าวราคาแพะในแต่ละพื้นที่นะครับ ว่ามีอำเภอไหนบ้าง จังหวัดไหนบ้าง ตลาดนัดแพะพื้นที่ไหนที่มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับราคาแพะ แล้วก็ทั้งการที่พี่น้องโทรศัพท์มาสอบถามเรื่องของการตั้งกลุ่ม ตั้งกลุ่มนี่หมายความว่ารวมตัวกันแต่ละฟาร์มในแต่ละอำเภอนะครับ แต่ละจังหวัด ก็มีทั้งเกษตรกรที่นะครับติดต่อ add ไลน์ไปที่กลุ่มโดยตรง แล้วก็ทั้งเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่นะครับนั้นๆนะครับได้มีการรวมตัวกันอยู่แล้วนะครับเป็นประจำ แล้วก็ทั้งข่าวสารพี่น้องที่สอบถามเรื่องของราคาแพะอ้างอิงในแต่ละอำเภอ ราคาแพะในแต่ละพื้นที่เท่าไหร่ แพะน้ำหนัก สิบ กิโลกรัมถึง สิบเก้า กิโลกรัมราคาเท่าไหร่นะครับสิบเก้าถึงยี่สิบห้า สิบเก้าถึงยี่สิบแปด สิบเก้าถึงยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลนะครับ ราคาเท่าไหร่ พี่น้องก็ได้ทราบกันไปแล้วนะครับ สองสาม อี พี ที่แล้วผมได้แจ้งไปแล้ว แล้วก็ทั้งเดือนล่าสุดราคาแพะแล้วก็เดือนธันวาคมนี้นะครับ ซึ่งก็ราคาแพะก็คงอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับสำหรับเดือนนี้ แล้วก็เดือนที่แล้วนั้น ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ ก็เดือนตุลาคมก็อยู่ ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทถึงหนึ่งร้อยห้าบาทนะครับ แต่ว่าในก็ในแต่ละพื้นที่นะครับที่แจ้งกันเข้ามาตอนนี้ก็ราคาก็บวกลบ ร้อย นะครับหรือประมาณร้อยบวกนะครับก็นิดๆนะครับสำหรับพื้นที่ต่างๆตอนนี้ก็หลายๆจังหวัดนี่แจ้งกันมาข้อมูลตรงกันพอสมควรนะครับ อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับแพะไอน้ำหนัก สิบถึงสิบเก้า กิโลกรัมครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยห้าบาทนะครับไม่เกินนี้ บางพื้นที่ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ สำหรับราคาแพะเดือนนี้ ราคาหน้าฟาร์มทางอำเภอเอราวัณนะครับ ราคาหน้าฟาร์มหนึ่งร้อยสิบห้าบาทหนึ่งร้อยยี่สิบบาท นะครับในแต่ละพื้นที่ผมก็เชื่อว่าราคานั้นไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าในพื้นที่ภาคเหนือเองก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบบาทตามที่ เอฟ ซี ทางจังหวัดแพร่ทางแม่ฮ่องสอนพี่น้องทางจังหวัดน่านทางเชียงใหม่หนึ่งร้อยสิบบาทหนึ่งร้อยสิบห้าบาท นะครับพี่น้องก็อาจจะถามว่า ผมอยู่ใกล้เคียงทำไมราคาไม่เห็นตรงกับที่แจ้งเลยก็อันนี้เป็นราคาที่ เอฟ ซี ที่พี่น้องแจ้งกันเข้ามานะครับแต่ละพื้นที่ทางอุดรธานีก็หนึ่งร้อยห้าบาท นะครับราคาหน้าฟาร์มก็จะอยู่อยู่สักประมาณหนึ่งร้อยสิบบาท บวกลบนะครับเพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่นั้นราคาก็เปลี่ยน บ้างนิดหน่อย ทางสารคามนะครับพี่น้องทาง ราชบุรี โคราชนะครับบุรีรัมย์ทางสุรินทร์ก็แจ้งเข้ามานะครับผมก็ได้รับทราบข้อมูลบ้างนิดหน่อยนะครับไม่เยอะเท่าไหร่ก็ตามที่ได้แจ้งไปนะครับ ราคาในแต่ละพื้นที่ตอนนี้ก็อยู่สักประมาณ ร้อยนะครับผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณร้อยบวกลบนะครับหนึ่งร้อยสิบบาท นะครับสิบเก้าอ่า สิบถึงสิบเก้ากิโลกรัม นะครับราคาที่เป็นราคาอ้างอิงแล้วก็เชื่อว่าเป็นราคาที่ แต่ละอำเภอนะครับตอนนี้ก็ราคา ทั่วประเทศนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบบาทบวกลบนิดหน่อยนะครับ ส่วนราคาที่พี่น้องต้องการที่จะขายก็เป็นอีกราคาหนึ่งตามที่ท่านจะต้องจำเป็นที่จะต้องออกในราคาเท่าไหร่ ก็ว่ากันไปนะครับเราไม่จำเป็นต้องเอาตามใจที่พ่อค้าจะต้องการซื้อเท่านั้น เราต้องการที่จะต้องกำหนดราคาเองบ้าง นะครับว่าพ่อค้าไปได้ไหมเราอยู่ได้ไหม นะครับเกษตรกรเองก็ เชื่อว่าหลายๆอำเภอ มีราคาอยู่แล้วนะครับ มีราคาที่ทุกท่านตั้งไว้อยู่แล้ว นะครับ บางท่านก็บอกว่าหนึ่งร้อยห้าบาทหนึ่งร้อยสิบบาทก็อยู่ได้แล้วแต่อย่าขอให้ต่ำกว่าร้อยเลยนะครับอันนี้ เอฟ ซี จังหวัดต่างๆที่แจ้งกันเข้ามาเราก็รับทราบนะครับว่า อำเภอต่างๆนั้น แต่ละจังหวัดนั้นราคาอาจจะใกล้เคียงกันนะครับอาจจะไม่ต่ำกว่ากันมากนักนะครับแล้วก็ไม่สูงกว่ากันมากนัก เป็นราคาที่ แต่ละอำเภอนั้น มีราคาอยู่แล้วนะครับ ราคาตามที่ได้นำเรียนจากทาง พ่อค้าเองโดยตรงนะครับแล้วก็กลุ่มทางเอราวัณนะครับก็บอกว่าการรวมตัวการให้มีจุดซื้อในเป็นจุดเดียวกันนั้นนะครับจะทำให้มีราคาที่ดีขึ้น นะครับก็เป็นกฎเกณฑ์ของทางตลาดนะครับว่าถ้าเขารับแพะได้ในจุดเดียวเป็นจำนวนมากๆนะครับก็จะทำให้ราคานั้นดีขึ้นหรือว่า เขาอาจจะให้ราคาที่ดูดีขึ้นนะครับเพราะว่า เขาไม่ได้เสียเวลาไปรับหลายๆจุดนะครับซึ่งจะทำให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ตรงนั้นก็เป็นเรื่องของตลาดซึ่งเป็นความเป็นธรรมชาติของตลาด นะครับเป็นธรรมชาติของคนที่คนต้องการที่จะซื้อต้องการที่คนคนที่จะขายแต่ว่าต้นทุนในการที่จะเคลื่อนย้ายไปในจุดจุดเดียวกันนั้นนะครับก็อาจจะทำให้เกษตรกรเองก็อาจจะมีภาระเรื่องของค่าใช้จ่าย เป็นเรื่องธรรมดาเช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราอยู่ในกลุ่มที่เป็นกลุ่มย่อยนะครับอาจจะมีแพะ รวมกันแล้วไม่ไม่ไม่กี่ตัวหรือว่า เป็นจำนวนที่ยังไม่เยอะนะครับก็ หลังจากที่เรารวมกันแล้วนะครับ พ่อค้าเองก็บอกว่าให้แจ้งมาเลยนะครับตามที่เบอร์ตามเบอร์เฮียเล็กที่ผมได้แจ้งไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับเฮียเล็กก็ได้บอกเบอร์แล้วนะครับว่า ติดต่อรายละเอียดหรือว่า สอบถามกันได้เลยนะครับส่วนผมเองก็เป็นสื่อกลางให้ว่า พื้นที่ไหนบ้างที่ได้ราคาเท่าไหร่นะครับ ส่วนราคาที่ผมบอกว่าราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท คือเป็นราคาที่ก่อนหน้านี้ที่เคยทำสถิติไว้นะครับสูงสุดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นราคาจริงนะครับที่เกิดขึ้นแล้วในทางอำเภอเอราวัณ นะครับซึ่งพี่น้องหลายๆท่านก็บอกว่า จริงหรือเปล่า เป็นราคาจริงที่อ้างอิงเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะครับ แต่ว่าในช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นอยู่ในช่วงที่โควิดอยู่นะครับเป็นช่วงโควิดอยู่แต่ว่าก็ถือว่าเป็นช่วงโควิดที่ราคาแรง แล้วก็ทำให้เกษตรกรนั้นพอใจกับราคานั้นๆนะครับแต่ว่าในแต่ละเดือนในแต่ละ การส่งออกหรือว่าวันเวลาที่เปลี่ยนไปบ้างก็อาจจะมีราคาที่แปรเปลี่ยนไปบ้างนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดา นะครับพ่อค้าเองผมผมได้ให้สัมภาษณ์กับทางพ่อค้าเองก็ดูแล้วก็ก็มีน้ำใจนะครับก็ไอ้เรื่องที่ เอฟ ซี บอกว่าบางท่านบอกว่าโกงตาชั่งเนี่ยผมว่าไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับตรงนั้นนะครับเรื่องของการโกงตาชั่งนี่เป็นเรื่องของ ของกฎหมายนะครับถ้าท่านรู้ท่านทราบเนี่ยท่านปล่อยปละละเลยเนี่ยมันก็ไม่ดีไม่เกิดอะไรดีขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นถ้ารู้ ถ้ามีหลักฐานหรือว่ามีอะไรก็ก็ดำเนินการได้เลยนะครับตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเกษตรกรเองก็ไม่ต้องการให้ใครมา มาที่จะกดราคาหรือว่ากด ในเรื่องของโกงตาชั่งนะครับ ส่วนพ่อค้าที่ผมตามที่ผมได้ได้ไปสัมผัสบรรยากาศก็ไม่มีตรงนั้นนะครับ นะครับ เอฟ ซี บางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับ คราวนี้ก็นำเรียนให้ เอฟ ซี หลายๆท่านได้เข้าใจตรงตรงกันนะครับ ว่า ตามที่มีบรรยากาศหรือว่าตามที่ได้ ศึกษาหรือว่าติดตามผลงานของทางตลาดเอราวัณก็ไม่มีไม่มีตรงนั้นนะครับก็ทุกคนก็ happy กันหมดเลย ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ครับวันนี้ขอบคุณทั้งบ้านไอฟาร์มแพะด้วยสำหรับ อี พี นี้นะครับ แสงทองฟาร์มแพะนมอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับติดต่อบ้านไอฟาร์มแพะนะครับ ศูนย์ หก หนึ่งครับ สี่ หนึ่ง แปด แปด สาม ศูนย์ ศูนย์สำหรับ เรื่องของบอร้อยบอเลือดสูงสำหรับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ชั้นดีนะครับ ติดต่อกันตามนั้นเลยขอบพระคุณมากสำหรับ เอฟ ซี ที่กด Subscribe ให้ติดตามช่องให้กดกระดิ่งช่องให้สำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับ อี พี นี้นะครับโชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ